เดี๋ยวคราวนี้ผมจะไม่เดินนะ <laughs> ไม่เดิน จะยืนนิ่งๆเลย โอเคต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมนะครับ Dark Play Master คนเดิม รอบนี้ไม่อะไรมากมาแก้ตัวพี่ต้นเนี่ยพี่ต้นเร็วเดียว
สวัสดีครับผมต้นสิริคร
<laughs> ไม่อะไรมากมาแก้ตัวพี่ต้น
โอ้ อ่าผมก็ใช้เป็นนะคลาสสิกดันเต้เหมือนเดิม
อ่าครับ ก็ผมก็ดันเต้ผมงอกเหมือนเดิมนะครับ
สแตน standard ดันเต้
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะพร้อม
หนึ่งสองสามไม่กิ้งเลยนะหนึ่งสองสามกิ้ง
อ่ะ มา เฮ้ยกดผิด ปันเย่ บอกแล้วท่านี้มันหากินง่ายนะ
ก็ถ้านะผมทำไม่เป็นนะนะก็มันมันก็มันก็ทำง่ายๆแต่พอมือผมมันไม่แบบ
มือมือแซกไม่ชินนะท่านี้
มันลนด้วย
อืม
โอ๊ยโดนฟัน
โอ้ย
เปิดตัวมาก็โดนฟันแต่ท้าที่แล้วไม่โดนเลย
เปิดตัวมาก็โดนฟันฮะเหมือนพี่เลยวะเมื่อกี้ก็โดนไปทีนึง นี่
มับมับ
ปัน นี่ อ่าอะไร
อะไร
ปัน
ตึ๊บ
อืม
ตึ๊บ ตึ๊บ
โอ้โหเลยไฟฟ้า
อิส
อืมอืมอืมเอาไปเอาไป เอาไปกินเอาไปกิน
มาไหน
เฮ้ยหลบหลบ
โอ๊บมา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 
อืม
มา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  มา
อ้าวอ้าว มาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดหมดนะเออ
มา มา มา
ได้กว่าทีเดียว
มามา
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้พวกนี้
อะไรวะ
เคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน เคลียร์ไอ้พวกนี้ก็เคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน
อืม
ปัน
โอ๊ยโอ๊ย
เย่สบายสบายจริงสบายสบายมาก
ว่า อ๋อพี่ต้นเขาไม่มีสติเนี่ยแหละ โอ๊ย
no damage bonus ด้วยนะ อะไรไปไหน เออให้กูทำลายก่อนเล่นก่อน โหเยอะเยอะ เดี๋ยว ปัน
พี่ต้นเวลไหนแล้ว
เบอร์หก
มาแล้วกูอีก
ปัน
โอเคโอเคโอเค
เกมนี้ยอมรับอย่างหนึ่งคือมันมันเนี่ยแหละ
ใช่ แต่ก็จะพูดคำพูดของพี่ช็อปว่ามึงอย่าใช้ชื่อ Devil May Cry เถอะ
ประมาณนั้น
เออแบบ
<laughs> Demon Elevate
ชื่อ Devil May Cry นะครับอย่าใช้นะครับมัน
อะไร
มันมันน่ามันน่าจะเป็นชื่อเกมอื่นเช่น Devil เฮียอะไรก็แล้วแต่มันเลย
ฮะ ก็ต้องเข้าใจครับว่าค่าย
รู้สึก
ค่ายแคปคอมมันคนละสตูดิโอกัน
ใช่ครับ แต่ก็ยังเป็นคงคงที่เป็นค่ายแคปคอมอยู่นะ
คงเป็นแคปก็เป็นเป็นแคปแคปคอมเหมือนเดิม แต่แคปคอมนี้มันแคปคอมขี้งกฮะ <laughs>
ก็ช่วยไม่ได้นะฝรั่งทำเพราะปกติญี่ปุ่นทำเกม
ใช่
รูปร่างหน้าตาอะไรมันมันยังไงอยู่เพราะกวนตีนของดอตเต้กับกวนตีน กวนตีนภาคไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะสังเกตนะเพราะว่ามันจะมีกวนตีนของคนญี่ปุ่นอ่ะมันจะกวนตีนแบบ
อืม เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
กวนตีนแบบ ไม่มีอะไรมาก
แม่งเล็งขวานพร้อมกันเลยเอ้ยไม่ขวานเล็งเลื่อย
กวน
ใจเย็นพวก ใจเย็น
มา
ไปนั่งเล่นม้าหมุนกันก่อน
เย่
อืม
อึ
อืม
อึ
โอ้ ไทยแลนด์สามตัวไอ้อ้วนสามตัวเดี๋ยว
เย็ดแค่พี่ต้นอยู่ตรงนั้นแล้วผมเพิ่งเจอไอ้ตรงที่สองตัวเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว
โอเคผมจะช้ากว่าพี่ต้นนะครับเพราะผม เล่นหลบปีกนี่ขนาดหลบปีกเนี่ยกูโดนขนาด
กูก็ต้องหลบ
มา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 
โอ้โหขนาดกูกิ้งแล้วกูยังจะโดน หลบหืม
มามามา
เฮ้ยทำไมรอบนี้รู้สึกมันยากกว่ารอบที่แล้ววะ
เออกูว่างั้น กูว่างั้น เป็นเพราะว่าเมื่อกี้ใช้พลังมือไปเยอะหรือเปล่า
อาจจะใช่
น่าจะใช่นะมีสิทธิ์ใช่นะ
เดี๋ยว
จะหลีก ผมพยายามที่จะหลีกเลี่ยงศัตรูแล้วนะตอนนี้
อืมเอาไป อีกตัวหนึ่ง อีกตัวนึงโอ้ เดี๋ยวมันอีลูเวตอะไรไปไหนเออ
โอเคผมจะใช้ skill ในการเล่นนะครับ
ฮะ
ก็หากผิดช้าก็ขอนะครับผมจะตามทางช้าเขานะครับ
<laughs> ตอนนี้แซกเวลไหนเนี่ย
เร็วเก้า
เวลเก้า
อ่ะฮะ
พีเอสิบเอ็ดละ
อ่ะฮะ
อ่าอ่าอ่า
โอเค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  โอเค
สิบสอง
โอเคโอเค โอเคมา โอ้ยใช้แล้วสามตัว
โอ้โหโอ้โห เยอะ เดี๋ยวใจเย็นพวก
มามา
เดี๋ยว เออ อ่าไอตัวขวานไปไหนเออไม่ใช่ขวานโล่ผู้ผิด
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
พอดีมันต้องใช้ขวานสู้ก็เลยเรียกขวาน
โอเค โอเคโอเค โอเคมา
ถ้ามันผมไม่ค่อยได้ใช้นะรู้สึกว่า
มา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 
รู้สึกว่ามันนะผมจะไม่ค่อยได้ใช้
ก็รอบที่แล้วนะผมใช้หมัดเยอะไปครับก็รอบนี้ลองมาใช้ขวานมากดูสิ
อ่า ผมเน้นแต่ขวานนะ แต่แต่ผมคือเน้นแต่ขวานนะ
พี่ต้นเขาชอบอาวุธเริ่มแรกครับผมชอบอาวุธใหม่เนี่ยยกเว้นไม่นับดาบนะดาบเป็นไม่เทียเลย
อาวุธสายสายแองเจิลนะชอบชอบไอ้นี่ ชอบเคียว แต่ว่า
แบบ
จะใช้กงจักรเยอะ
กูก็ไม่เข้าใจนะคนชอบเคียวนะครับ
<laughs> คือกงจักรมันในนี่ไงมันศัตรูอยู่ไกลมันก็ยังตัดได้อะ มันก็ยังดึงเข้ามาได้อะ
ใช่แต่
แต่เคียวมันดึงไม่ได้
โอ้
<laughs> แล้วมันกวาดได้กว้างกว่าเคียว อืม
โอเคมา
อ้าว
อืม
อืม
มา มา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  มาก็ส่ง
ฮ่าฮ่า
นะหัก
ปันปัน
ตัดหาตรงนะครับเพราะการนับของผมมันก็กากๆนะส่ง
อืม อืมเอาคืนไป เยอะๆเรียบร้อย โอ้โหไทยแลนด์ แล้วก็น้ำกรด
มา
เดี๋ยว
มา
แน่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 เฮ้ยติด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 
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
อือหืออื้อหือ
มา
เอาไป โอเคทีนี้ก็
มา
ได้เวลาใช้สูตรครับ
มา มา
<laughs> โอ้ง่าย
นี่ที่อะไรเนี่ย อ๋อ
แบ็คเวอร์ไหนแล้วเนี่ย
เว็บสี่เอง
อ๋อ ผมก็ยังนำอยู่สอง stage เหมือนเดิมนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ว่ากัน ผมเล่นไม่เก่งอะเกมนี้ เพราะผมตอนช่วงเนี้ยรู้สึกจะเงียบอะ
อืม
มันมันต้องใช้สติแล้วผมมาตอนนี้
อืม
โอเคโอเค
ฮ่าฮ่า
มา ไอ้คะแนนลบก่อนเยอะไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว อืม เล่นเล่นเมื่อกี้เล่นมาก
มับมับมับ มับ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 
เอาไป
มับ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 
โอ้โหไอ้นี่แทงมาได้ยังไง
มับ มับมับมับ
อืม
มา
เอาไป
โอเค
อืม
โอเคนะ
อืม
ก็ดันเต้ผมติดอยู่อย่างหนึ่งนะดีกว่าเวอร์จิลอยู่อย่างคือว่า
เบอร์สิบแปด
แม่งไอ้นี่ไวว่าเว้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้
โกจิลที่มันต้องอัพเฮฟวี่ทิกเกอร์ใช่ไหมแต่
ใช่
เต้ไม่ต้องอัพ แต่ดันเต้มันติดที่ว่าอาวุธมันเยอะเลยอะ
โอ้ ใช่ดันเต้อาวุธจะเยอะมากโคตรหลากหลายเลย บางครั้งก็เลือกใช้ไม่ถูกกัน
ผมมันผมส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกเป็นอาวุธใหม่เช่นหมัดกงจักรขวานปืนยิงระเบิด
เล่นท่าเล่นท่า
โอเค ตามนั้นครับ
มีเล่นท่ามีเล่นท่านิดนึง ปัน เย่ โห อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อย
ผมจะบอกชื่นชอบหมัดนะชื่นชอบ
อ้าว
นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหมัดได้ยังไง
อ้าว อ้าว เจอบอลแล้ว
อ่าตามไปเลยนะ ตามไป
อืม ลบโอ้ยกูลบกูยังโดน อืม โอ้ย ลบ ลบ
โอ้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 พี่ครับ
อืมอืมอืม
มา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 
เดี๋ยว
โอเค
อืม Suck on this yeah
โอเค โอเค โอเคมา
ไป ไปดิเฮ้ยเออ ดึง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ชิด เอาแล้วเบื่อมากมุมกล้องชอบหันเองเนี่ย ตอนที่ดึงดึงไอ้นี่ไปทิ้งแล้วเนี่ย
ผมเข้าเลย ยังไม่เคยโหลดอยู่เลย
อืม โอ้ย มันกวาดเยอะ
รู้อย่างเราไหมผมเลือก โอเค
เอา Demon Elevate มึงมา มึงเปิดมา
มามามา
อืม
มามามาอืออือ
เอาไปแดกมัดอืม
มา มามาชีวิตชีโอ้โฮลีชีต โอเคโอเค
อ่ะ
โอเค โอเค
อืม
ทำการความรู้สึกตัวบ้าง
เอาอย่าเอาอย่า
ระวังหนึ่งโอเคพอระวังไม่
ไปไปไป ไปครับรอใครตะลิบินไป ไปแล้ว
กูทำอะไรกูไม่รู้กูเมา
เฮีย
โอ้พี่ต้นมีแววจะแพ้พี่นะ
อืม อืมเอาไปแดก
อะไรวะ
อืม โอ้ยโอ้โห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 เนี่ยมีแววจะแพ้เลยแหละ
อะไรนะ
มีแววจะแพ้
โอ้ผมยังไม่ดึงเพิ่งดึงได้อันเดียวเลยจะหมดเลย
อือหือ โอ้ย ไม่ได้ Devil Trigger นี่ตายเมื่อกี้
Devil Trigger กูก็ใช้ไปแล้วด้วย
ไม่คราวนี้มันยากกว่าคราวที่แล้ว
เออว่ะ มันเหนื่อยด้วยไง
เออ
เดี๋ยวผมมีแก้ตัว
คราวนี้ต่อกันนะเล่นต่อกันอ้าวนั่น
ใช่
เดี๋ยว
แต่ทางแก้ตัวคงผมคงจะมาแก้ตัวคนเดียวนะครับ
ปัน
พี่ต้นคงจะไม่มาด้วย
อะไรนะ
พี่ต้นคงอาจจะไม่มาด้วยรอบแก้ตัวแล้วถามผมเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ไงก็จะเล่นคนเดียวอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
โอเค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 มาโอ้ยเหี้ย
อืม อ้าวเลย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 เออ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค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 
เออ เอา
ใช้ได้อยู่
เอาโง่
โอเคครับมา
อืม
มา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 
ปัน
มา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  มืบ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 
อืม
โอเคต้อง
ฮ่าฮ่า
โชคที
โอ้ย
แล้วก็ตึง
อืม
ตาย
ปันอีกแล้วปันอีกแล้ว
โอเค
อืม
อ่าเราคงจะยากหน่อยนะครับ
อืม โอ้ยลำบาก
โอเคมา บอลมันก้นอะไรมันหวานว่าชิงคงเชงช่างอะไรอะไรเนี่ย
กูระเบื่อ เบื่อไอ้ฮาปีมาก อืม
มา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 
stage เท่าไหร่เนี่ย
มา พี่ต้นครับผมแพ้ผมแพ้ตรงไหนรู้ป่ะ
อ่ะ
เวลาหมด
เอา เอาแพ้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวขอบวกก่อน
เวลา
ไอ้เหี้ยกูบวกไปแล้ว
แพ้เพราะเวลาหมดจำคำพูดเวลาหมดจำไว้นะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เราแก้แค้นดูให้ปกติรู้ดีอะ
หุย
อ่าโอเคพี่ต้นมาประกาศจบคลิปว่าผมหน่อยเดี๋ยวลงไม้ผมช็อตแล้วยังกูนี้เนี่ยจะด่าที่หายไว้บวงเลย
อ่า อ่า
โอเคนะชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับ subscribe แล้วก็แชร์อย่ารอพี่สั่งแก้ตัวคนเดียวก็ได้ยอ
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายเอาอย่างอีก
ไม่นั่งนิ่งเลย
โอเคครับผม
โอเคบาย
งั้นสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
คลิปแรกได้ไหมคลิปนี้แม่งแม่งเน่าอ่ะ <laughs> เหรอเล่น
<laughs> อะไร เออโอเคครับผมจบที่ stage ที่ยี่สิบห้านะเลเวลยี่สิบห้า สำหรับคลิปนี้
โอ้กูนี่เฮี้ยจริงแพ้ตัวเองเฮี้ยเนื้อเรื่องนี้ตายง่ายชิบหายพอเจอเฮี้ยนี่กูนี่ยอมมาเลย
โอเค